เป็นอยู่ดีกับหมอบี เวลบีอิ้ง ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับหมออาร์ตค่ะ หมออาร์ต ดร VIP ของเรานั่นเอง
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามาแนะนำตัว GlycanAge นะ เป็นตัวที่วัดอายุร่างกายจริงของร่างกายของเราเนาะว่าจริงๆแล้วอายุเราร่างกายเท่าไหร่
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว test ตัวใหม่ที่เราจะเอามาทดสอบ ปกติเนี่ยในวงการของ wellness เนี่ยเราจะอยากดูเรื่องของอายุของร่างกายนะครับ มันตรวจเลือดตรวจอะไรได้หมดแหละ แต่การดูอายุของร่างกายเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องใช้ test ที่เป็น special test นิดนึง ซึ่งตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุด เห็นอายุอย่างนี้ เห็นผิวพรรณอย่างนี้นะครับ สุดท้ายตรวจออกมาอายุเซลล์จะเป็นเท่าไหร่กันแน่นะครับ
กลัวจังเลยกลัวจังเลยเนี่ย
นะก็เดี๋ยวมาดูในชุดกันดีกว่า ปกติ test นี้ test ง่ายก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องไปอดอาหารไม่อดอะไรนะครับ เราสามารถตรวจได้เลย ทำความสะอาดมือก่อนนิดนึงเนาะ เลือดเนี่ยถ้าเราสังเกตใช้เยอะนิดนึงนะครับ
อู้จะใช้เยอะมากเลยนะคะวงทั้งวงเลย
เพราะฉะนั้น เดี๋ยวมาลุ้นดูว่าห
น่ากลัวจังเลย
ยดรอบเดียวจะได้หรือเปล่า ปกติเราจะใช้เนี่ยด้วยความที่เราจะบีบลงไปตรงนี้ใช่ไหม
อ่ะ
เราก็จะตรวจที่นิ้วนางด้านหลัง
นิ้วนางด้านหลัง
ใช่งั้นเดี๋ยวบีมีหน้าที่บีบนะมีหน้าที่แบบเค้น
ด้านหลัง ค่ะ บีบเค้นออกมา
ใช่แต่ตอนแรกบีไล่เลือดมาก่อนไล่เลือดจากตรงมือมาก่อน
โอเค ค่ะ
ไล่จากตรงนี้มาก่อน ไม่ไล่อย่างนี้
ก็เต้ว่าต้องทำให้ได้เกือบเต็มมือมากที่สุดนะคะ เพื่อให้ได้ผลที่แม่นยำที่สุดนะ โอเค
แล้วเสร็จแล้วเรารอให้แห้งประมาณสัก2 ชั่วโมงแล้วเราก็จะเก็บใส่ซองแล้วจากนั้นก็เตรียมพร้อมสำหรับการส่งตรวจได้แล้วเดี๋ยวเราก็มารอดูผลว่าผลจะออกมาอายุของร่างกายเป็นเท่าไหร่นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ มาเราดูผลกันนะคะ และแล้วนะคะ หลังจากที่เรารอกันไป 3-4 สัปดาห์หรือ 1 เดือนที่ผ่านมานะคะ และแล้วผลจากต่างประเทศก็มาแล้วค่ะ เท่าไหร่คะ เห็นชัดๆกันไหมคะ อายุ 20 ปีค่ะ เย้ หมอบีตอนนี้นะคะ อายุเลข 3 แล้วล่ะค่ะ เกือบย่างเลข 3 และ 32 ย่าง 33 และห่างกันเป็น 10 ปีเลยเนาะ อายุจริงของร่างกาย หลังคลิปจะมีทิปเล็กๆน้อยๆว่าทำยังไงถึงอายุเด็กกว่าอายุจริงเป็น 10 ปีเลยเนาะ แชร์จากประสบการณ์หมอบีเลย แต่เดี๋ยวมาดูเคสนี้กันก่อนเนาะ GlycanAge ไกลแคลนนะคะ เป็นโมเลกุลน้ำตาลตัวหนึ่งที่อยู่ในร่างกายของเรานะคะ มันจะอยู่จับอยู่กับโปรตีนในร่างกายเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีทั้งผลดีแล้วก็ตัวเสียที่อยู่ในร่างกายเรานะ ผลดีที่อยู่ในร่างกายเราคือมันจะสามารถเปลี่ยนเป็นตัวที่ต้านการอักเสบได้ ทำให้ร่างกายเราสุขภาพดีได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนผลเสียที่อยู่ในร่างกายเราคือมันกลับสร้างอนุมูลอิสระการอักเสบในร่างกายขึ้นเช่นเดียวกัน ด้านไม่ดีมีเยอะไป มันก็ทำให้ร่างกายเราแก่กว่าอายุจริงค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าหมอบีเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ glycan เนี่ยของที่เขาตรวจมันจะมี 3 ชนิดด้วยกันนะคะ ชนิดที่1เนี่ยก็คือ glycan ด้านไม่ดี หรือว่า glycan mature นะคะ หรือ G0 มันคือการที่เราใช้ชีวิตไม่ดีนั่นเอง กินอาหารฟาสต์ฟู้ด กินอาหาร processed meat พวกแปรรูปต่างๆ ไม่ออกกำลังกายนอนดึก ดังนั้นเนี่ย glycan mature มันก็จะขึ้นกับการใช้ชีวิตของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนของหมอบีเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่า average นะคะก็แปลว่าน้อยใช่ไหมคะ แสดงว่ามันก็ต้องดี เพราะว่าตัวไม่ดีมันกลับน้อยนะคะ ข้อที่2นะคะคือ glycan health จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเยอะมากในคนก่อนที่จะหมดประจำเดือนค่ะ ผู้หญิงที่ก่อนจะหมดประจำเดือนเนี่ยจะมี glycan health สูงมาก มันเป็นตัวดี เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราต้องมีตัวต้านการอักเสบเยอะๆก่อนที่จะเข้าสู่วัยหมดประจำเดือน พอเข้าสู่การหมดประจำเดือนแล้วเนี่ย glycan health จะร่วงลงอย่างรวดเร็วเลยค่ะ ส่วนของหมอบีเนี่ยยังไม่ถึงใกล้วัยหมดประจำเดือนนะคะ วัยหมดประจำเดือนต้องอายุมา 15-50 ปีก่อนนะคะ เด็กๆทั้งหลายนะคะ ก็ glycan health ของหมอบีเนี่ยตอนนี้ก็ได้เกิน average ค่ะ แปลว่าดีนะ เพราะว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยมีเยอะ ตัวดีมีเยอะก็ยิ่งดี ตัวที่ 3 คือ glycan youth นะคะ glycan youth เนี่ยจะทำงานร่วมกับแอนติบอดีตัวหนึ่งที่เรียกอยู่ในร่างกายที่เรียกว่า IgG นะคะ ป้องกันการอักเสบเหมือนกัน อันนี้เป็นตัวดีถ้ามีเยอะก็ดี ซึ่งหมอบีก็โอ้ได้ max เลยค่ะ เกินค่าเฉลี่ยไปเลยนะคะ ดังนั้นก็จะเห็นว่าทำไมหมอบีถึงได้อายุ 20 ปีนะคะ เย่เย่เย่เดี๋ยวเรามาดูทิปเล็กๆน้อยๆว่าหมอบีใช้ไลฟ์สไตล์กันยังไงนะคะ อย่างข้อที่1เลยก็คือหมอบีอ่ะนอนเร็วค่ะ หมอบีจะนอนไม่เกิน 5 ทุ่มนะคะ นอนวันละ 8 ชั่วโมงนะคะ อย่างที่2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหาร หมอบีเริ่มเปลี่ยนตัวเองเข้าสู่ plant based food มากขึ้นนะคะ ทานอาหารที่เป็นพืชผัก นมวัวอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าอาหารที่มาจากเนื้อสัตว์ processed food เนี่ยที่เป็นอาหารแปรรูปต่างๆเนี่ยหมอบีก็พยายามลดลงนะคะสำหรับคนนะคะที่อยากจะตรวจ glycan age อายุจริงของร่างกายนะ เป็นตัวเทคโนโลยีใหม่เลยนะคะ ก็สามารถติดต่อมาทาง drvip นะคะ หรือ Sanwiz Lab นะคะ ก็สามารถตรวจได้เหมือนหมอบีเลยค่ะ อย่าลืมติดตามชม Dr. Wellbeing นะคะ ช่องไลฟ์สไตล์ของหมอบีนะ กดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งช่องหมอบีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย